พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้จะมาแชร์นะครับข้อกฎหมายนะครับเกี่ยวกับฆ่าโดยไตร่ตรองนะครับพฤติกรรมแบบไหนนะครับถึงจะเข้าข่ายนะครับว่าเป็นการฆ่าโดยการไตร่ตรองนะครับ จากประเด็นที่มีการพูดถึงอย่างกว้างขวางนะครับในเวลานี้นะฮะเกี่ยวเรื่องของ การใช้กฎหมายอาญา นะครับเรื่องของการฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ ครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา289อนุ4ดังนี้นะครับก็คือว่า ผู้ใดนะครับ ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ มีโทษบัญญัติไว้ก็คือโทษระวางประหารชีวิตนะฮะ ทีนี้ผมจะมาแชร์นะครับตัวอย่างของคำพิพากษาศาลฎีกานะครับ ในเรื่องของการฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ เช่นนะครับฎีกาปี 33นะครับ ที่ระบุว่า ขณะจำเลยผู้ตายและพวกนั่งดื่มสุรากันอยู่ด้วยกัน ผู้ตายพูดว่า จำเลยหัวล้านลอยจัง แล้วเอามือลูบศีรษะจำเลย จำเลยลุกจากวงสุราไป ต่อมาประมาณ15 นาที จำเลยถือปืนแก๊ปยาวมายิงผู้ตายถึงแก่ความตาย กรณีนี้ไม่ใช่โทสะที่พุ่งขึ้นเฉพาะหน้า ขณะที่ผู้ตายใช้มือลูบศีรษะจำเลย แล้วจำเลยใช้ปืนมายิงผู้ตายทันที แต่นะครับแต่เป็นกรณีที่นะครับจำเลยเกิดโทสะแล้วออกจากวงสุราไป แล้วเกิดความคิดจะฆ่าผู้ตายในภายหลัง และเป็นพฤติการที่จำเลยจะต้องคิดไตร่ตรองตัดสินใจอย่างหนัก เป็นเวลาถึง15 นาที ในการตกลงใจกระทำผิด จึงนะครับเป็นการกระทำผิดโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือว่า ถ้ามันไม่ใช่เหตุการณ์โดยทันทีนะฮะ ตัวนี้นะครับ พูดง่ายว่า ตัวของผู้กระทำผิดเนี่ยนะฮะ ได้กลับไปคิดก่อนนะฮะอย่างน้อยเป็นเวลานานพอสมควรนะครับจึงมากระทำผิดเนี่ย ก็จะเข้าข่ายในเรื่องของการไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ ดังตัวอย่างคำพิพากษาที่ยกเป็นกรณีศึกษานะครับ ครับ ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ